ซื้อสดหมดทุกอย่างของแบรนด์เนมทั้งตัวซื้อใหม่ทุกเดือน ขึ้นเครื่องบิน First Class มีรถหรูๆเป็น สิบ คัน ถ้าหากว่านี่คือความเชื่อของคุณว่าคนรวยใช้เงินอย่างนั้นคำตอบคือผิดครับ คลิปนี้ผมอยากจะมาแชร์วิธีการใช้เงินของคนที่รวยจริงๆ จากประสบการณ์ที่ผมได้ไปพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง พร้อมกับการที่ได้ศึกษาประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก จนได้ตกผลึกออกมาเป็นข้อมูลบางอย่างที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองฟังครับ ว่าคนรวยเนี่ยเขาใช้เงินยังไง ใช้คุ้มค่าขนาดไหน ที่สำคัญคือใช้แล้วมัน return กลับเข้ามาให้เขารวยมากยิ่งขึ้นได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ หลายคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นคนหนึ่งคนที่อยากจะเรียนรู้นะครับว่าคนที่เขารวยจริงๆเนี่ยเขาใช้เงินยังไง เขามีวิธีการบริหารจัดการเงินยังไง เขาถึงสามารถที่จะรวยได้ และก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำตามใครเนี่ย โอกาสที่เราจะกลายเป็นคนคนนั้นในอนาคตมีสิทธิ์สูงมาก ถ้าหากว่าวันนี้คุณใช้เงินบริหารเงินแบบคนที่เขารวยจริงๆ คุณก็จะมีโอกาสรวยจริงๆแบบคนเหล่านั้น ซึ่งเพื่อเป็นการย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข้อมูลที่ผมเอามาเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ติดต่างขึ้นมาเองมั่วๆซั่วๆ แต่มันเกิดจากการที่ผมศึกษาเรียนรู้ทั้งจากหนังสือ ทั้งจากพูดคุย การดูคลิปสัมภาษณ์ ทั้งคนในประเทศและคนต่างประเทศ ว่าคนที่เขารวยจริงๆเนี่ยเขามีวิธีการใช้เงินประมาณไหน เขาถึงสามารถร่ำรวยขนาดนั้นได้ ถึงผมจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้น แต่ผมกล้าการันตีครับว่าข้อมูลที่ผมเอามาพูดในวันนี้ มันเกิดมาจากการที่ผมไปศึกษาจากคนที่เขารวยจริงๆมา ฉะนั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกครับ ความเชื่อที่ใครหลายๆคนคิดว่าคนรวยน่าจะเป็นอย่างนี้ แต่ที่จริงแล้วมันตรงกันข้ามเลยก็คือ หลายคนมักคิดว่าคนรวยจะจ่ายสดกับทุกอย่างแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ครับ ผมไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน มีเงินหลายล้าน แต่ละเมียดละไมในการใช้เงินมากๆ เขาเป็นคนหนึ่งคนนะครับที่ไม่ได้จ่ายสดทุกอย่าง อะไรที่สามารถผ่อนได้ เขาจะผ่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะการซื้อสดมันคือการที่เราเสียเงินก้อนก้อนหนึ่งไปกับสิ่งนั้นเลยในทันที แต่การผ่อนมันคือการค่อยๆทยอยจ่ายถูกต้องไหมครับ นั่นเท่ากับว่าเราไม่เสียเงินก้อนหนึ่งตู้มไปฟรีๆ สมมติผมจะซื้อมือถือเครื่องละ ห้าหมื่น อยู่ดีๆเงินในบัญชีผมแม่งแหว่งไปเลย ห้าหมื่น แต่การที่เราค่อยๆผ่อนทีละ ห้าพัน มันจะทำให้เงินติดอยู่ในบัญชีเราอีก สี่หมื่นห้าพัน แล้วไอ้ สี่หมื่นห้าพัน ตรงนั้นเราสามารถเอาไปจ่าย fixed cost อื่นๆเพิ่มเติมได้ แทนที่จะหมดไปตุ้มเดียวกับมือถือเครื่องหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะผ่อนกับทุกๆอย่างนะครับ คนที่เขาร่ำรวยหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ย เขาจะแยกแยะครับว่าอันไหนผ่อนได้ อันไหนผ่อนไม่ได้ อันที่สามารถผ่อนได้ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณผ่อนไปเถอะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันไม่ได้เพิ่ม คุณซื้อโทรศัพท์ ห้าหมื่น การผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันก็ยังคือการจ่าย ห้าหมื่น แต่แค่ทยอยจ่าย แต่การซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งโดยมีดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าคุณซื้อสินค้านั้นจากเดิมมาราคา ห้าหมื่น บาท กว่าคุณจะผ่อนเสร็จ คุณอาจจะจ่ายไปแล้ว เจ็ดหมื่น บาท นี่คืออันตรายของดอกเบี้ยเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม เพราะฉะนั้นคนรวยไม่ได้ซื้อสดทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้ผ่อนทุกอย่าง คนรวยเลือกที่จะดูครับว่าผ่อนอะไรได้ ผ่อนอะไรไม่ได้ อะไรที่มันมีดอกเบี้ยไม่ผ่อนซื้อสด แต่อะไรที่มันดอกเบี้ย ศูน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้ก็ผ่อนไปไม่จำเป็นต้องรีบใช้จ่ายเงินตุ้มหนึ่งไปกับสินค้าสินค้าหนึ่งขนาดนั้นข้อที่สองครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าคนรวยใช้เงินโดยไม่คำนึงถึงความคุ้มค่าแต่ความเป็นจริงแล้วคนรวยจะละเอียดกับการใช้เงินมากๆครับว่าฉันซื้อสิ่งนี้ไปแล้วมันจะคุ้มค่าหรือไม่เขาจะรู้วิธีการใช้เงินให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้มีตัวอย่างหนึ่งที่สุดยอดมากๆและผมรู้สึกว่าผมโคตรแบบว้าวกับวิธีการของเขามากๆเลยพี่คนนี้นะครับเอาเป็นว่าผมไม่เอ่ยนามแล้วกันว่าเป็นใครผมติดตามเขาใน Facebook อยู่แล้วพี่คนนี้สามารถซื้อ iPhone สิบห้า ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน ได้เขาทำได้ยังไงมาดูกันขั้นแรกครับเขาใช้ส่วนลดจากค่ายมือถือของตัวเองนะครับเพื่อลดค่ามือถือไป หกพัน บาทโดยประมาณจากนั้นก็ลดไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากโปรบัตรเครดิตจากนั้นลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จาก point ของบัตรสรุปจาก สี่หมื่นห้าพัน บาทเหลือประมาณ สามหมื่นสามพัน กว่าๆแต่เท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อเขาได้เครื่องใหม่มาเขาก็ขายเครื่องเก่าไปอีกแล้วก็ได้เงินกลับคืนมาอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโดยประมาณแล้วเขาซื้อ iPhone สิบห้า ไปในราคาแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเห็นอะไรหรือเปล่าครับคนที่เขารวยคนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เงินแบบมั่วๆซั่วๆอยากจะได้อะไรก็เอาเลยทันทีแต่กลับกันครับเขาจะยิ่งละเอียดมากกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำตัวอย่างของ iPhone สิบห้า เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับว่าถ้าหากว่าคุณรู้วิธีการใช้เงินคุณจะสามารถใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าแล้วคุณจะได้เงินกลับคืนมาจากเดิมที่จะต้องเสียเงินไป สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย เสียแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้าหากว่าคุณสามารถซื้อของชิ้นชิ้นหนึ่งในราคาที่ถูกกว่าเดิมได้แต่คุณไม่ทำคุณโยนโอกาสนี้ทิ้งไปดื้อๆเงินจำนวนนั้นที่มันสามารถประหยัดลงมาได้คุณสามารถเอาไปทำอย่างอื่นต่อได้อีกถูกต้องปะฉะนั้นเราก็ควรทำแบบนี้ครับมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่รวยมากยิ่งขึ้นใช้เงินได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นและก็ข้อที่สามครับหลายคนมักจะคิดว่าคนรวยเนี่ยกินดีอยู่ดีทุกมื้อที่จริงแล้วไม่ใช่ครับคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาเป็นคนธรรมดาทั่วไปเลยครับกินข้าวแกงพาผมไปกินส้มตำคือเขาคือคนที่กินปกติมากๆมีเพียงแค่โอกาสพิเศษเหมือนกับคนเราเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกครับเห็นสองข้อก่อนหน้าแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของการใช้จ่ายเขาเป็นคนที่ละเอียดในเรื่องของการจ่ายเงินมากๆฉะนั้นเขาไม่ได้กินดีอยู่ดีทุกมื้อเขาก็กินปกติเหมือนกับคนเราทั่วไปเนี่ยแหละครับเพียงแค่บางมื้อมันอาจจะมีโอกาสพิเศษที่ให้เขาไปกินอะไรดีๆแค่นั้นเองครับแต่วันที่เขาไปกินอะไรดีๆเขาก็เลยถ่ายรูปลงโซเชียลแต่วันที่เขากินข้าวแกงปกติมันก็คือชีวิตประจำวันของคนทั่วไปมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องถ่ายลงโซเชียลถูกต้องปะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยไม่ได้กินดีอยู่ดีทุกมื้อเขาก็คือคนปกติเหมือนกับเราทั่วไปกินหรูบ้างแพงบ้างปกติบ้างสลับวนไปเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับข้อที่สี่ครับซื้อของหรูๆใช้เพียงอย่างเดียวความจริงที่น่าตกใจคืออะไรรู้ไหมครับคนส่วนมากที่ไม่ได้มีเงินเยอะมากมักซื้อของแพงซื้อของหรูพูดง่ายๆก็คือมักใช้เงินเกินตัวแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินประมาณหนึ่งไม่จำเป็นต้องรวยมากนะครับคนที่ผมไปเจอมาคือคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินประมาณหนึ่งไม่ได้มีร้อยล้านแต่มีสิบล้านอะไรประมาณนี้เขากลับเลือกซื้อของที่มันจำเป็นต่อเขาจริงๆไม่ใช่ซื้อของหรูๆเขาไม่ได้ต้องการซื้อของหรูๆไปแสดงให้คนอื่นรู้ว่าเขา รวยขนาดไหน เขาเพียงแค่รู้ว่าสิ่งใดที่มันจำเป็นต่อเขา เขาก็ซื้อมันแค่นั้นเอง คนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินที่ผมรู้จักเขาไม่ได้มีแบรนด์เนมทั้งตัว เขาไม่ได้แต่งตัวดูแพง เขาแต่งตัวปกติเหมาะสมต่อโอกาสหรือวาระต่างๆที่เขาไป ใช้ของธรรมดาบ้าง ใช้ของแพงบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ได้แบรนด์เนมไม่ได้ของแบรนด์ทั้งตัว โทรศัพท์ก็ไม่ได้เป็นโทรศัพท์ที่รุ่นใหม่ที่สุด คุณดิวนะครับผมชอบมากๆ ผมชอบ mindset ของเขามากๆนะเขาเคยบอกเอาไว้ในรายการของพี่ ซี เค นะครับเป็นรายการพอดแคสต์เอาไว้ว่าคนรวยเนี่ยเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยเขาจะคิดอยู่สองอย่าง หนึ่ง สิ่งนั้นจำเป็นไหม สอง มันเร่งด่วนไหม เช่น สมมุติจะซื้อเสื้อใหม่สักตัวหนึ่งเป็นเสื้อคอลเลกชันใหม่ออกใหม่มาแพงมากหรูมากดูดีมาก เขาจะตั้งคำถามกับตัวเองก่อนซื้อครับว่ามันจำเป็นไหม ถ้าเกิดคำตอบคือมันไม่ได้จำเป็นเสื้อที่บ้านเราก็มีเขาก็จะไม่ซื้อ แล้วเขาจะถามว่ามันเร่งด่วนไหมมันไม่เร่งด่วนเลย การที่ซื้อเสื้อใหม่มา เราไม่ได้เอาไปทำอะไรเต็มที่เราก็แค่ใส่ไปอวดชาวบ้านได้ว่าเอ้ยฉันซื้อก่อนนะถามว่ามันเร่งด่วนไหมมันก็ไม่เร่งด่วนเพราะฉะนั้นเขาก็เลือกที่จะไม่ซื้อ หรือกินข้าวกินข้าวจำเป็นไหมจำเป็นเร่งด่วนไหมเร่งด่วนเพราะว่าเราหิวแล้วเราต้องใช้พลังงานในการทำงาน ฉะนั้นก็ซื้อข้าวแล้วก็กินแล้วก็จบ หรืออย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับผมอยากจะได้กล้องใหญ่มาพักหนึ่งละ แต่ผมก็ยังไม่ซื้อ เพราะว่าผมก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันในการถามตัวเองนะครับว่าไอ้สิ่งเนี่ยกล้องใหญ่เนี่ยที่จะเอามาอัดคลิปเนี่ยมันจำเป็นไหม ผมได้คำตอบนะครับว่ามันจำเป็น แต่ผมก็ถามกับตัวเองว่ามันเร่งด่วนไหมคำตอบก็คือมันไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้น กล้องมือถือที่ผมใช้อัดอยู่เนี่ยมันก็ยังใช้ได้ ภาพมันก็ยังโอเค คอนเทนต์ที่ส่งออกไปให้กับผู้ดู มันก็ยังคงครบถ้วนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นยังไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องซื้อกล้องใหญ่ขนาดนั้น ผมก็ยังไม่ซื้อ ผมชอบวิธีการคิดแบบนี้ของคุณดิวมาก ฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ผมก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง ก่อนที่จะซื้ออะไร ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นไหม แล้วก็คำถามที่สองครับ สิ่งนี้เร่งด่วนไหม แล้วก็อย่างที่ห้าครับคนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินจริงๆเนี่ยเขามีความรู้ทางด้านการเงิน เขาจึงประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไป เขาไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากคนทั่วไปเลยครับ เขามีสิ่งเดียวที่แตกต่างคือความรู้ทางด้านการเงิน เงินมันก็เหมือนเกม เกมกีฬามีกฎเกณฑ์ในการเล่นฉันใด เกมการเงินก็มีกฎเกณฑ์ในการเล่นฉันนั้น ความรู้ทางด้านการเงินเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษา เราควรจะใส่ใจมันมากๆ แล้วตั้งใจศึกษามันมากๆ เพราะว่ามันจะให้ประโยชน์มากกว่าโทษอย่างแน่นอน ความรู้การเงินง่ายๆครับที่คนทั่วไปไม่รู้แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินรู้ เอาแบบง่ายๆ basic basic เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าเงินเฟ้อคืออะไร บางทีผมมาถามเพื่อนใกล้ตัวมันยังไม่รู้เลยว่าเงินเฟ้อคืออะไร เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนรวยถึงไม่เก็บเงินในบัญชีทำไมชอบเอาไปลงตลาดหุ้น ชอบเอาไปซื้อทอง ชอบเอาไปซื้อรถที่มันแพงๆราคาตกยากๆ เคยสงสัยไหมครับ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เงินนอนอยู่ในบัญชีอย่างเดียว เคยได้ยินพ่อแม่เราบอกไหมครับว่าอุ้ยสมัยเขาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทชามละสิบบาท กินปุ๊บอิ่มเลย แต่ทำไมสมัยเนี้ยมันชามละสี่สิบบาทชามละห้าสิบบาท ก็เพราะว่าเงินเฟ้อ เงินมันเฟ้อขึ้นทุกๆวัน จากเดิมเรามีเงินอยู่ในบัญชีหนึ่งล้านบาท ผ่านไปอีกสิบปี มูลค่าของเงินมันไม่ใช่หนึ่งล้านบาทนะครับมูลค่าของเงินจากเดิมที่มันเคยเป็นหนึ่งล้านบาทมันอาจจะตกลงมาอยู่ เก้าแสน เจ็ดแสน เท่าไหร่ก็ได้ไม่มีใครรู้แต่การที่เราเอาเงินไปลงในตลาดหุ้นเอาไปซื้อหุ้นอะไรบางอย่างเงินมันจะเติบโตอยู่เรื่อยๆแล้วจากเดิมที่เรามีเงินนอนอยู่ในบัญชีหนึ่งล้านเราเอาไปลงทุนหุ้นใช่ปะเงินมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากหนึ่งล้านเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านสองแสนเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหุ้นเหมือนกันทั้งหมดทั้งมวลนะครับคนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเขาไม่ได้มีอะไรเยอะกว่าเราเลยครับเขามีแค่ความรู้มากกว่าเราเท่านั้นเองความรู้ในด้านการเงินความรู้ในด้านการลงทุนแค่นั้นเองครับหรือเรื่องเบสิกง่ายๆอย่างอะไรคือทรัพย์สินอะไรคือหนี้สินที่หนังสือพ่อรวยสอนลูกบอกเราอ่ะมันก็คือเรื่องเบสิกเรื่องธรรมดามากๆที่เราจำเป็นต้องรู้ว่าอะไรมันคือหนี้สินวะอะไรมันคือทรัพย์สินวะหลายคนยังแยกไม่ออกว่าบ้านคือทรัพย์สินหรือหนี้สินอย่างรถเนี่ยรถคือหนี้สิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราซื้อมาปุ๊บเราต้องผ่อนทุกเดือนมีดอกเบี้ยทุกเดือนต้องเติมน้ำมันให้มันต้องล้างมันหนี้สินคือมีแต่รายจ่ายจ่ายออกอย่างเดียวจ่ายออกอย่างเดียวบ้านก็คือหนี้สินถ้าหากว่าเราซื้อบ้านมาเราต้องผ่อนกับธนาคารทุกเดือนทุกเดือนโดยที่ไม่มีอินคัมอะไรกลับเข้ามาเลยมันก็คือหนี้สินบ้านคือหนี้สินนะครับแต่ถ้าหากว่าเราซื้อบ้านมาและเราหาคนเช่ามาเช่าได้จ่ายค่าเช่าให้เราเราก็เอาค่าเช่าจากเขาเนี่ยไปจ่ายให้กับธนาคารเพื่อเป็นการผ่อนบ้านบ้านจะกลายเป็นทรัพย์สินขึ้นมาทันทีหรือไปลงทุนในตลาดหุ้นให้เงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็คือทรัพย์สินเพราะว่าเงินมันมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหนี้สินคือสิ่งที่เราซื้อไปปุ๊บแล้วเราไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาเลยแต่ทรัพย์สินคือสิ่งที่เราซื้อไปปุ๊บเราจ่ายออกไปแล้ววันหนึ่งมันจะ return กลับเข้ามาเนี่ยคือทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเห็นอะไรไหมครับว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ยเขาคือคนที่มีความรู้ในเรื่องของการเงินรู้ว่าควรจะใช้แบบไหนรู้ว่าควรจะใช้อย่างไรรู้ว่าควรจะบริหารจัดการยังไงแค่นั้นเองครับสรุปครับถ้าหากว่าคุณเอาห้าข้อที่ผมบอกในคลิปวิดีโอนี้ไปทำตามเนี่ยนะครับคุณจะกลายเป็นคนที่ใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าแล้วเงินที่คุณใช้ไปเนี่ยมันก็จะกลับคืนมาฉะนั้นความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การลงทุนมากๆนะครับถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงคุณแค่เดินเข้าร้านหนังสือแล้วก็หยิบหนังสือความรู้ทางด้านการเงินมาอ่านแค่นี้ก็จบละซึ่งอันเนี้ยเป็นหนังสือเล่มนึงที่ผมเพิ่งเริ่มอ่านและผมรู้สึกว่ามันดีมากๆนะครับถ้าเกิดใครอยากอ่านไปหาซื้อมาอ่านตามได้นะครับก็คือจิตวิทยาว่าด้วยเงินนะครับคุณจะมีความรู้ทางด้านการเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ผมเอาหนังสือเล่มนี้มาพูดมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ฟังบอกได้นะครับเดี๋ยวเอามาทำหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้กลับไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ